สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันแม่ทองสุขครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง หลายคนฝันแม่น หลายคนอาจจะฝันดี แต่แปลเลขบ่เป็น ก็มีคือกันครับผม งวดนี้ครับ เฮามารับฟังฝันแม่ทองสุขครับผม เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี แต่ว่าเรื่องจริงก็คือ ผัวเพิ่นเสียไปนานแล้ว เสียไปหลายปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นฝันเห็น เพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่น เพิ่นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะ ลองเข้ามาฟังเบิ่งเพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันกับแม่ทองสุข เดี๋ยว แม่เพิ่นบอกว่า งวดนี้ แม่ซื้อเลขไว้หลาย จั่งใดก็ขอให้ถืกแหน่เด้อเพิ่นว่า งวดว่าหั้นเพิ่นก็ได้เลข 99 เพิ่นได้เลข 99 กับเลข 03 ทะเบียนรถหลวงปู่สวง เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขกับบ่าวหน่อง แล้วก็เพิ่นได้รับโชคกับบ่าวหน่อง เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ผู้ใดได้โชคนำบ่าวหน่องก็ดีใจครับผม เพราะว่าบ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากทุกคน บางคนก็บอกว่า เป็นหยังตัวเลขบ่าวหน่องคือบ่คือกันเลยเพิ่นว่า แต่ละคลิปตัวเลขคือบ่คือกัน บ่าวหน่องสิบอกไว้ก่อนเด้อครับว่า แต่ละคนให้เลขมาบ่คือกัน บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกครับว่า ผู้ใดสิมักตัวใด บางคนอาจสิมักเลขคือกัน บางคนอาจสิมักเลขบ่คือกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนมันเป็นแนวทางครับผม มันเป็นแนวทางของแต่ละคนครับ มันก็เลยบ่คือกัน บ่าวหน่องบ่ได้เอาจับเลขตัวเดียวมาใส่กัน บ่ครับ เพิ่นให้มาจั่งซี้ บ่าวหน่องก็มาบอกจั่งซี้ มันก็เลยกลายเป็นว่า บ่าวหน่องคือมีตัวเลขหลายตัว บ่าวหน่องก็ว่ามันก็ดีกันนะครับผม เพราะว่ามันสิได้ฮู้ว่าเลขผู้ใดเข้าหรือบ่เข้า บ่าวหน่องคิดจั่งซั้นเลยเด้ เพราะว่าแต่ละคนให้เลขมาก็บ่คือกัน บ่าวหน่องให้เลขไว้ก็บ่คือกันกับไผคือกัน <laughs> มาเบิ่งงวดนี้ครับผม แม่ทองสุข เพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่นครับผม เพิ่นฝันว่าเพิ่นนอนเฝ้าผัวเพิ่นในงานศพ งานศพผัวเพิ่นนั่นล่ะ งานศพผัวเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นนอนเฝ้าศพผัวเพิ่น เพิ่นบอกว่า เฒ่าเอ้ย จะแม่นเจ้าทิ้งข้อยไป ให้ข้อยอยู่ผู้เดียวแท้เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เจ้าก็อย่าสิโพดโพหลาย เพิ่นว่า อยู่นำกันมาจักว่าจักปี อยู่ดีๆ ก็สิมาตายจากกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าพ่อเพิ่นตายไปหลายปีแล้ว แต่อันนี้คือในฝันเพิ่นนะ เจ้าก็สิเฮ็ดบาปข้อยหลาย เพิ่นว่า เจ้าก็ถิ่มข้อยไป เพิ่นว่า จะแม่นข้อยทุกข์ข้อยยาก แทนที่สิอยู่นำกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้ เพิ่นก็นอนเฝ้าผัวเพิ่นอยู่วัด ก่อนเพิ่นสินอน เพิ่นว่า เพิ่นก็เอามือไปลูบฝาโลง ลูบโลงเพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็ตบ แล้วก็ตบ บ่แม่นว่าตบปอกปอกปอกเด้ คือแตะเบาๆ ล่ะ เพิ่นว่า แตะเบาๆ เจ้าเอ้ย เจ้าก็เฮ็ดบาปข้อยแท้น้อ ว่าซั่น ให้ข้อยได้มีโชค ให้ข้อยได้ถืกเลขนำเพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกกับผัวเพิ่นในฝัน พอบัดนี้เพิ่นนอนไปเด้ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็นอน เพิ่นได้ยินแต่เสียงโป้งเล้งตกใส่ ได้ยินแต่เสียงโป้งเล้ง โป้งเล้ง เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้ฝาโลงมันมาทับโตเพิ่น ทับโตแม่ทองสุขนะ ฝาโลงทับโตเพิ่น เพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเบิ่ง เพิ่นว่า อีหยังอีกแล้วน้อบาดนี้ เพิ่นก็เลยมาเบิ่งเลขฝาโลง เพิ่นว่า ฝาโลงตกใส่ เพิ่นก็เลยมาเบิ่งเลขฝาโลง เอาอายุผัวเพิ่นก่อนเนาะ อายุผัวเพิ่น 73 ปี อายุแม่ทองสุข 62 ปี แล้วก็เลขฝาโลง 250 เลขฝาโลง 250 เลขฝาโลงเด้ อันนี้คือเลขฝาโลงจริง เลขฝาโลงจริง มื้อที่ผัวเพิ่นเสีย ฝาโลงเป็นฝาจริง แต่เพิ่นมาฝัน ก็ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขแม่ทองสุขครับ เลขฝันแม่ทองสุข ฝันว่านอนเฝ้าผัว เฝ้าศพผัว ฝาโลงตกใส่ครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเด้อครับเด้อ แต่ว่าแม่เพิ่นซื้อไว้แล้วล่ะ เพิ่นซื้อไว้ เพิ่นก็เลยได้มาบอกให้บ่าวหนองฟัง เลขฝาโลงแม่ครับผม บ่แม่นฝาโลงแม่ เลขฝาโลงผัวเพิ่น 205 อายุผัวเพิ่น 73 ปี อายุแม่ทองสุข 62 ปีครับ เพิ่นนอนอยู่วัด เพิ่นว่า เพิ่นนอนเฝ้าผัวเพิ่นอยู่วัด จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องรอโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายเผื่อมีผู้ใดเอาเลขมาให้ ก็รอพ่อนิรนาม เจ๊ผ้าแดง เลขเมืองเขมร แล้วก็เสี่ยโชค เสี่ยโชคนี่ว่าสิให้ แต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่ แล้วก็ไอ้หนุ่มสกล บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้มาอีกโค้งสุดท้ายบ่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวอัดคลิปลงให้เบิ่ง เพราะว่าทุกคนสิได้เอาไปเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ทุกคนก็สิได้เอาไปลุ้นโชคเบิ่ง เพื่อมักนำกัน ลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขฝาโลง 250 อายุพ่อ 73 ปี อายุแม่ทองสุข 62 ปี ลองพิจารณาเบิ่งครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับผม บ่าวหน่องอาจสิเสียงบ่ค่อยอันนี้แน่ เพราะว่าเสียงแหบครับผม ถืกอากาศ อากาศเปลี่ยน เสียงไปเลยครับนี่ ก็ยังว่า โอ้ย เวรกรรมเถอะเนาะ ก็กินน้ำอุ่นแหน่ กินน้ำเย็นแหน่ ปะปนกันไปครับผม แต่คันบ่กินน้ำอุ่น โอ้ ถ้ากินน้ำเย็นก็คือตอนเวลาบ่าวหน่องไปเฮ็ดงานครับผม เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนก็ต้องกิน แต่ว่ากลับมาบ้านบ่าวหน่องก็กินน้ำอุ่น แต่ว่าเสียงก็ยังแหบอยู่ ยังบ่ทันมา เสียงยังบ่ทันมา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 ครับผม รับโชคไปกับแม่สายพิณเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขฝาโลง 250 ย้ำให้ 250 เพิ่นว่าถืกเลขแท้ๆ งวดนี้บ่าวหน่องเพิ่นว่า จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายครับ รอโค้งสุดท้าย เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่ง เพื่อทุกคนจะได้ไปหาซื้อไว้ เดี๋ยวมันสิอั้นก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิอั้นก่อน ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาครับผม เดี๋ยวพี่เล็กให้เลขมาแล้วล่ะ ฝันแล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปถ่ายอยู่สถานที่จริง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกัน ไปฟังนำกันว่าเพิ่นฝันว่าอีหยัง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาครับผม มีโชคตลอดปีและตลอดไป งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 และทุกๆ งวด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ